เรื่องเล่า คณะราษฎร 2475 และการเปลี่ยนแปลงการปกครองไทย คณะราษฎร เป็นกลุ่มบุคคลที่มีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงการปกครองของไทย จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไปสู่ระบอบประชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของประวัติศาสตร์ไทย ที่มาและแนวคิดของคณะราษฎร ก่อนปีพุทธศักราช 2475 ประเทศไทยปกครองโดยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ซึ่งพระมหากษัตริย์มีอำนาจสูงสุดในการบริหาร ตุลาการและนิติบัญญัติ แต่ในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 กระแสประชาธิปไตยเริ่มแพร่หลายไปทั่วโลก โดยเฉพาะในยุโรปและเอเชีย กลุ่มนักเรียนไทยที่ไปศึกษาต่างประเทศจึงได้รับอิทธิพลจากแนวคิดประชาธิปไตยและต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศ แนวคิดหลักของคณะราษฎร คือ การให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครอง แทนที่จะให้อำนาจทั้งหมดอยู่ในมือของกษัตริย์เพียงผู้เดียว สมาชิกคณะราษฎร คณะราษฎรแบ่งออกเป็นสองกลุ่มหลักคือ สายทหาร พระยาพหลพลพยุหเสนา หัวหน้าคณะราษฎร หลวงพิบูลสงคราม พระยาทรงสุรเดช พระประสาทพิทยายุทธ พระยาฤทธิ์อัคเนย์ สายพลเรือน ปรีดีพนมยงค์ นักคิดทางเศรษฐศาสตร์และกฎหมาย หลวงประดิษฐ์มนุธรรม หลวงโกวิทอภัยวงศ์ นายเทียนฉายสุวรรณ นายประยูร ภมรมนตรี เหตุการณ์ 24 มิถุนายน 2475 ในช่วงเช้ามืดของวันที่ 24 มิถุนายน 2475 คณะราษฎรได้ดำเนินการยึดอำนาจโดยไม่มีการนองเลือด กลุ่มทหารที่สนับสนุนคณะราษฎรได้เข้าควบคุมสถานที่สำคัญเช่น พระบรมมหาราชวัง กรมยุทธนาธิการ สถานีโทรเลขและสถานีวิทยุ จากนั้น คณะราษฎรได้ออกประกาศคณะราษฎร ซึ่งชี้แจงเหตุผลของการปฏิวัติ พร้อมเสนอหลัก 6 ประการสำหรับการบริหารประเทศ ได้แก่ เอกราชของประเทศ ความปลอดภัยของประเทศ เศรษฐกิจของประชาชน สิทธิเสรีภาพของประชาชน